ค่ะ สวัสดีค่ะ นาลีพามาดูการเตรียมงานบูรพานะคะ ของพัทยานะคะ ซึ่งจัดอยู่ที่สวนสาธารณะเมืองพัทยา หรือเอ่อเป็น สนามกีฬาภาคตะวันออกนะคะ วันนี้ดูเขาเตรียมงานนะคะ งานจะจัดในวันที่ แปด เก้า สิบ นะคะ ซึ่งเขาได้เตรียมงานมากพอสมควรนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ การเตรียมงานของเอ่อทีมงานของที่จะจัดนะคะ บูรพาซึ่งเป็นแหล่งรวมของมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่ดูนะคะ ดูการเตรียมงานของเขานะคะ มีรถสวยๆ รถรุ่นโบนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนาลีจะพาเดินลงไปข้างล่างนะคะ ที่เขาได้จัดเตรียมนะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ พร้อมกับแสงพระอาทิตย์นะคะ ที่กำลังจะขึ้นจากขอบฟ้านะคะ ซึ่งเอ่อเป็นแสงสีส้มที่สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูเขาเตรียมงานนะคะ อ๋อ มีอันนี้ด้วยอะไรก็ไม่รู้ นาลีไม่รู้ว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวนาลีจะเดินแล้วก็กลับมาถามนะคะ พี่ๆที่เป็นทีมงานในการจัดงานเตรียมงานนะคะ นี่เลยค่ะ สงสัยตะกี้จะเป็น นี่ค่ะ ลักษณะเหมือนยานอวกาศนะคะ ถ่ายรูปคงจะสวยนะคะ ยามค่ำคืนที่มีไฟ นี่เลยค่ะ สถานที่จอดรถนะคะ นี่มีรถสวยค่ะ ซึ่ง แต่งสี <laughs> เรียกว่าแต่งสีนาลีไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะ นาลีจะพาไปดูใกล้ๆค่ะ นี่เลยค่ะ ค่ะ ก็ถ่ายรูปออกมาก็คงเอ่อวินเทจนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ นาลีจะพาลงไปข้างล่างค่ะ ไปดูว่าเอ๊ะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เขาบอกว่าถามพี่ๆแล้วเป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ นะคะ ขนาดบริเวณจอดรถนะคะ พี่เขายัง ยังจัดได้สวยงามมาก อ๋อ มียาน ลักษณะเป็นยานอวกาศนะคะ ยู เอฟ โอ นี่เลย สวยไหมคะ นี่ใครจะมาเที่ยวนะคะ งานรวบรวมมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศ หรือทั่วโลกนะคะ ที่เคยมาประจำเขาก็จะมางานนี้ค่ะ ชาวต่างชาตินะคะ ก็จะมาเที่ยวนะคะ มาชมรถมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆนะคะ นี่เลยนาลีพาเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ บูรพาออฟฟิศค่ะ ค่ะ นี่เลยสวยไหมคะเพื่อนๆ อ้าว นี่เลย นี่นะคะ โดยรอบของบริเวณนะคะ นี่เลยค่ะ บริ- รอบบริเวณนะคะ บูรพาออฟฟิศนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม อันนี้สงสัยจะเป็นยานอวกาศ เขาเขียนว่า อะไรเอ่ย เดี๋ยวนารีพาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามมาก รับกระแสงพระอาทิตย์เลยค่ะ นี่ค่ะ รับกระแสงพระอาทิตย์ ยามเช้า เวลานี้นะคะ นารีดูแล้วก็ประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบนาที ซึ่งพระอาทิตย์นะคะ กำลังจะขึ้นจากขอบฟ้า พอสมควรนะคะ นี่เลย บริเวณรอบๆนะคะเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวนารีแพนไปใกล้ๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือ ฮีโร่ค่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นบริเวณที่จอดรถด้วยอะค่ะ อันนี้โดยรอบนะคะ ที่เขาจัดเตรียมพี่ๆทีมงานมาเตรียมไว้อะค่ะ